สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์เตะเวลา 3 ทุ่มเชลซีเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลด้วยสกอร์2-1นะครับจากประตูชัยของโคพาลเมอร์ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทำให้ทางพลพรรคสิงห์บลูวันนี้คว้าชัยชนะแล้วก็อยู่ในอันดับ 4 ไปนะครับถือว่ามี 17 คะแนนนะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีเลยนะครับวันนี้เนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้ถือว่า perfect สักเท่าไหร่แต่ผมว่าสิ่งสำคัญเลยผลการแข่งขันได้อยู่ในวันนี้นะครับรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเรามาเริ่มไล่ดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่ 11 ตัวจริงกันก่อนฝั่งเชลซีวันนี้นะครับมา 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสหลัง 4 คนรีวายโควิลจับคู่เวสลีย์โฟฟาน่าแบ็กซ้ายริสเจมแบ็กขวามาโลกุสโตของกลาง 3 คนมีโรเมโอลาเวียจับคู่มอยเซสไคเซโดของสังลุกโคพาวเมอร์ปีกซ้ายเปโดรเนโตปีกขวาโนนี่มาดูเอเก้ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านิโคลัสแจ็กสันนะครับก็การจัดทัพเนี่ยผมมองว่ามีเซอร์ไพรส์ในมุมของผมใน3ตำแหน่งนะครับคือแบ็กซ้ายเลย1ริสเจมเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับไม่ใช้งานมาร์คคูคูเรยาที่พ้นโทษแบนกลับมานะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเลือกลาเวียออกสตาร์ทก่อนเอนโซเฟอร์นันเดสที่เป็นตัวหลักมาโดยตลอดนะครับส่วนทางปีกซ้ายเนี่ยให้โอกาสเปโดรเนโตที่โชว์ฟอร์มได้ดีในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับลงเป็นตัวจริงก่อนบ้างนะครับหลังที่ซานโชเริ่มที่จะเงียบๆหลังได้เดบิวต์ไปในช่วงแรกๆนะครับ ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลมาระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปหลัง 4 คนแดนเบิร์นจับคู่ฟาเบียนแชร์แบ็กซ้ายลูอิสฮอลแบ็กขวาทิโนลิปลาเมนโตของกลาง 3 คนบูโน่กีมาไรส์โจลิงตันแล้วก็ซานโดโตนาลีส่วนสามประสานในเกมลุกฮาวิบานปีกซ้ายมิเกลมิลอนปีกขวาและอเล็กซานเดอร์อีซักเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยมีปัญหาในการจัดทัพจะมีตรงแดนข้างหน้านะครับก็คือแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยไปเจ็บก่อนเกมนะครับทำให้ วันนี้ต้องเลือกเป็นทางมิเกลมิลอนเนี่ยลงมาทางฝั่งขวาแทนนะครับ ขอไปนะครับเป็นบาร์เนี่ยลงทางซ้ายแทนนะครับส่วนทางขวาเนี่ย คือเหมือนกับเกมที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเจคอบเมอร์ฟี่นะครับวันนี้ลองให้โอกาสเอามิลอนดูบ้างเนื่องจากว่า ในแดนหน้าของนิวคาสเซิลในช่วงนี้ฟอร์มยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางกันในทุกๆคนเลยนะครับก็คือเอ็ดดี้ฮาวลองหมุนเวียนดูบ้างนะครับในตรงจุดนี้ ส่วนในรายละเอียดรูปเกมวันนี้นะครับเปิดครึ่งแรกมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทางฝั่งสิงห์บลูเชลซีนะครับเริ่มเกมได้แบบดุดันดีกว่าเลยนะครับโดยเกมรุกเนี่ยมาค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับมีมาดูเอเก้เลี้ยงทางปีก จี๊ดจ๊าดนะครับโคพาวเมอร์ก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วได้บอลก็จะมี Impact ตลอดนะครับในช่วงแรกเนี่ยมาดีเลยแล้วก็ทางฝั่งเปโดเนโต้เนี่ยที่ได้ออกสตาร์ทก็อาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ตรงที่บอลเนี่ยเดาง่ายไปหน่อยเพราะว่าเขาถนัดซ้ายข้างเดียวแล้วเล่นฝั่งนั้นเนี่ยก็รู้เลยว่าจะเปิดเข้าในอะไรเงี้ยนะครับก็เลยจะเป็นเหลี่ยมที่ฝั่งเนี้ยอาจจะดูง่ายไปหน่อยนะครับ แต่ฝั่งอื่นเนี่ยยังพอจะดูทำเกมได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยในช่วงต้นเนี่ยน่าสนใจคือนาทีที่4เนี่ยเชลซีเกือบออกนำเร็วไปได้จาก โคพาลเมอร์นะครับหลุดไปยิงเข้าแต่น่าเสียดายที่ล้ำหน้าไปนิดเดียวนะครับเพราะว่าแจ็คสันแทงบอลมาแล้วเนี่ยพาลเมอร์เหลื่อมไปแบบนิดเดียวจริงครับประมาณช่วงตัวนิดๆเลยนะครับเลยน่าเสียดายที่พลาดโอกาสนำเร็วนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับเพราะว่าเชลซีเนี่ยรักษาโมเมนตัมได้ดีในช่วงต้นแล้วก็ใช้เวลาหลังจากนั้นไม่นานประมาณ15นาทีนะครับได้ประตูขึ้นนำสำเร็จในนาทีที่19นะครับจากจังหวะที่โคพาลเมอร์นะครับ เวลามีเกมรุกเชลซีเนี่ย ในจังหวะไหนก็ตามนะครับชื่อของเขาจะโผล่มาเสมอในจังหวะนี้เป็นคนเริ่มต้นเลยนะครับในการได้ประตูเป็นคนที่หมุนพลิกบอลจ่ายจากในแดนตัวเองนะครับให้กับเปโดเนโตที่หลุดไปทางฝั่งซ้ายนะครับก่อนที่จะลากต่อมาอีกนิดนึงปาดเข้าในตามที่ถนัดเลยนะครับตามสูตรที่มาเลสกาน่าจะต้องการเลยคือให้เปิดเข้าในด้วยซ้ายนะครับแล้วเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับที่อยู่ในบริเวณกรอบเขตโทษนะครับตรงนี้ ถือว่าสลัดตัวประกบไม่มีใครอยู่เลยนะครับของนิวคาสเซิลณเวลานั้นเนี่ยก็หลุดไปแล้วทำให้ยิงลูกนี้ไปไม่มีพลาดนะครับมีเวลาเล็งได้ค่อนข้างดีก็เชลซีออกนำไปก่อน1-0นะครับแล้วก็เกมหลังจากนั้นเนี่ยยังบุกได้อยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับมีเปโดเนโต้เนี่ยขยับมาทางขวาได้ลองยิงจังหวะหนึ่งแต่นิกโป๊ปยังเซฟเอาไว้ได้อยู่นะครับแต่ก็ ถือว่าเกมของเชลซีเนี่ยดูจะเริ่มพอผ่อนลงมาแล้วเนี่ยสวนทางกับทางนิวคาสเซิลนะครับที่เริ่มจะฟื้นขึ้นมาบ้างตั้งแต่ประมาณนาที25เป็นต้นไปนะครับ จนในที่สุดพวกเขาเนี่ยฟื้นมาแวบเดียวเนี่ยได้ประตูตีเสมอสำเร็จในนาทีที่31นะครับเป็นบอลจากแดนกลางบูโน่ กิมาไรส์จ่ายต่อให้กับโตนาลี่นะครับแล้วก็ไปฮาวิบานออกฝั่งซ้าย บานก็ให้ต่อลุยส์ฮอลที่เติมมาก่อนเปิดเข้าในแล้วเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักที่อยู่ที่เสาไกลชาร์จเข้าไปไม่พลาดนะครับทำให้นิวคาสเซิลกลับคืนสู่เกมนะครับ1-1ถือว่าผ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นครึ่งที่ค่อนข้างมันมากนะครับคือเชลซีเนี่ยบุกช่วงแรกแล้วนิวคาสเซิลฟื้นแป๊บเดียวก็มาเลยนะครับโดยลูกนี้เนี่ยอาจจะมีลุ้นนิดนึงนะเพราะว่า VAR เนี่ยตอนแรกเหมือนจะท้วงมาว่าเป็นล้ำหน้าของอีซักไหมนะครับแต่อีซักก็ยังเลี้ยงลายได้ดีนะครับอยู่ในลายแล้วก็ไม่ล้ำหน้าถือว่าลุ้นนิดนึงแต่ก็ได้ประตูขึ้นมาสำเร็จนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเกมที่มาเดือดๆเนี่ยพอตีเสมอกันได้สำเร็จแล้วเนี่ยก็กลับไปรัดกลุ่มกันนะครับจนจบครึ่งแรกเนี่ยก็ไม่มีสกอร์เกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับเป็นว่าจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์1-1นะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางฝั่งเชลซีเนี่ยก็ไปกระตุ้นกันมาได้ดีกว่านะครับเพราะว่าลงมาแล้วเนี่ยเหมือนสไตล์ครึ่งแรกเลยนะครับที่มาได้ดุดันเหมือนสไตล์แบบนั้นเลยโดยครึ่งหลังเนี่ยออกสตาร์ทมาเพียงแค่2นาทีเขาก็ได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับจากจังหวะที่อีซักไปเสียบอลในแดนกลางสนามนะครับซึ่งโดนโรมิโอเลเวียตัดบอลได้ก่อนที่จะจ่ายต่อให้กับโคพาลเมอร์นะครับที่ได้ลากโซโล่มายาวๆเลยนะครับก่อนที่จะตัดสินใจยิงเองด้วยเท้าซ้ายเข้าไปนะครับก็เป็นลูก 2-1 นะครับเชลซีนำอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีก็กลับไปเหมือนกับเป็นอีหลอบเดิมในครึ่งแรกแล้วนะครับก็คือเริ่มจะผ่อนเกมลงมานะครับ ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยในช่วง ครึ่งเวลาหลังเนี่ยเกมรุกพวกเขาเนี่ยถ้าเทียบกับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมว่า มองว่าพอๆกันเลยนะครับที่โอกาสเนี่ยแทบจะไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรเลยนะครับการขาดกอร์ดอนวันนี้ไปเนี่ยผมมองว่าส่งผลเสียต่อเกมมากเลยจริงๆนะครับแม้ว่ากอร์ดอนในช่วงหลังเนี่ยฟอร์มจะไม่มาแต่ถึงเวลามีเขาเนี่ยอย่างน้อยถึงจะไม่ยิงในช่วงนี้ก็จริงแต่ยังพอจะมีการสร้างสรรค์อะไรที่เห็นจากเขาอยู่บ้างนะครับอย่างในวันนี้เนี่ยมันเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยว่า มีแค่อีซักคนเดียวจริงๆที่พอจะอันตรายอยู่บ้างนะครับทางฝั่งฮาวิบานทางซ้ายวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเลี้ยงค่อนข้างติดซะเยอะนะครับส่วนอัลมิรอนเนี่ยผมว่าแทบจะไม่มีส่วนกับเกมเลยนะครับก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมช่วงหลังเขาถึงหลุดตัวจริงไปแล้วนะครับ ก็พูดถึง part ในการเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยฮาวก็เปลี่ยนพวกโจวิลล็อกนะครับเจคอบเมอร์ฟี่ลงมาที่พยายามจะเป็นเกมรุกมิติใหม่ๆลงมาบ้างนะครับวิลล็อกลงมาเนี่ยก็พอสร้างสรรค์อะไรได้อยู่ 2-3 ครั้งนะครับแต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้อันตรายอะไรมากมายนะครับส่วนทางฝั่งเชลซีก็ส่งเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับลงมาแทนโรเมโอลาเวียที่วันนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นค่อนข้างทรงๆนะครับก็เลยเอาตัวจริงที่เป็นอยู่ละกลับคืนสภาพเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีมิคาโลโมดริกนะครับลงแทนมาดูเอเก้ที่เริ่มจะหมดไปในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับแล้วเอาเปโดเนโตมาทางฝั่งขวาก็ผมมองว่าการเปลี่ยนทั้ง2ทีมวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยจากในรูปเกมเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะทรงๆไปด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วไปมาเนี่ยค่อนข้างอึดอัดสำหรับทั้ง2ทีมเลยเชลซีเนี่ยคือพร้อมที่จะเสียทุกเมื่อเลยนะครับเพราะว่าเกมรับของพวกเขาเนี่ยก็ ไม่นิ่งแล้วก็ไม่แน่นอนนะครับโดยโควิลกับโฟฟาน่าเนี่ยพร้อมที่จะแจกอยู่ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับซานเชสเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันพร้อมที่จะพลาดกับบอลเท้าได้ทุกเมื่อนะครับส่วนทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็แดนเบิร์นปีนี้ก็ต้องอย่างที่เรารู้กันว่าค่อนข้างโรยลาไปมากแล้วนะครับเวลาสวนมาทีเนี่ยเชลซีก็ค่อนข้างที่จะทำสวนมาได้เรื่อยๆอยู่แต่ในจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ค่อยเด็ดเสร็จเด็ดขาดกันสักทีหนึ่งนะครับก็เลยเนี่ยมันก็เลยยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่อย่างเงี้ยครับจนจบเกมเลยเป็นว่าทั้ง2ทีมเนี่ยทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มเติมนะครับจบที่เชลซีเนี่ยที่ยิงตุนในช่วงต้นครึ่งทั้ง2ครึ่งเนี่ยไปได้นะครับโดยเป็นฝ่ายที่คว้าชัยชนะไปได้สำเร็จด้วยสกอร์ 2-1 นะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้ในเกมวันนี้เลยนะครับผมมองว่าเป็นเกมที่ทั้ง2ทีมเนี่ยเล่นด้วยความที่ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับทางฝั่งเชลซีก่อนเดี๋ยวว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่ดีในมุมของผมนะครับก็คือตรงโคพาลเมอร์เนี่ยก็ยังเป็นจุดที่แบกเชลซีได้ดีเหมือนเดิมนะครับโดยวันนี้เนี่ย2ประตูที่ได้มาเนี่ยก็ยังคงเป็นเขาเหมือนเดิมนะครับที่มีส่วนกับเกมรุกทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เชลซีเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยรอดมาได้หลายนัดเพราะมีเขาคนนี้นี่เลยนะครับผมว่าเกมวันนี้ก็เป็นหนึ่งในลักษณะเกมแบบนั้นเลยที่เชลซีเนี่ยก็คือโคพาลเมอร์ยูไนเต็ดอะไรประมาณนั้นเลยนะครับที่ เป็นคนแบกอยู่นะครับวันนี้ผมว่าถ้าไม่ได้โคพาลเมอร์เนี่ยก็ไม่น่าจะถึง3แต้มเหมือนกันนะครับส่วนจุดอื่นๆในเกมรุกเนี่ยผมมองว่าก็พอได้นะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบรู้สึกดีที่สุดขนาดนั้นวันนี้นะครับ คือโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย เปโดเนโต้กับมาดูเอเก้นะควรเลือกสักคนหนึ่งอยู่ทางฝั่งขวาไปนะครับคือการเอาเนโต้ไปเล่นทางฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างเสียของถึงแม้ตอนนี้จะมี assist ก็ตามนะครับแต่ก็มีแค่จังหวะนั้นจังหวะเดียวที่เปิดแล้วดูเข้าท่านะครับนอกนั้นเนี่ยก็เป็นมิติที่นิวคาสเซิลเนี่ยเดาทางได้ง่ายเลยว่าเนโต้เนี่ยต้องเข้าซ้ายก็เลี้ยงไปมุมนั้นไม่ให้เขาเปิดง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับพอเข้าขวาเนี่ยก็คือดับสนิทนะครับมีลุ้นยิงวันนี้ด้วยเท้าขวาไปรอบนึงก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่เชลซีก็ต้องน่ากลับมาใช้ซันโชเหมือนเดิมนะครับส่วนในตรงฝั่งขวาเนี่ยก็เลือกเอาสักคนหนึ่งนะครับ ส่วนมูดริกเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันว่าเข็นขึ้นมาค่อนข้างยากนะครับก็เลยคิดว่าควรใช้ซานโชต่อเนื่องต่อไปก่อนนะครับในช่วงเวลาแบบนี้หรือว่าอีก option หนึ่งก็คือเจ้าฟิลิกจะไปลองตรงนั้นไหมอะไรแบบนี้นะครับก็น่าลองเหมือนกันนะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยแจ็คสันผมว่าก็ค่อนข้างดีเลยในปีนี้นะครับถึงแม้ว่า ในปีที่แล้วเนี่ยเราอาจจะมีภาพจำว่าเขาไม่คมบ้างอะไรบ้างแต่ปีนี้ผมรู้สึกว่าเขาก็ยิงมาได้เรื่อยๆรู้สึกดีกว่าในปีที่ผ่านมานะครับผมว่าให้เขาลงไปเรื่อยๆเนี่ยโอเคละตรงจุดนี้นะครับ ส่วนในแผงกลางเนี่ยผมว่ากลับมาใช้เอนโซคู่ไคเซโดเหมือนเดิมดีกว่าน่าจะโอเคกว่านะครับเพราะว่าลาเวียกับไคเซโดในสไตล์มันค่อนข้างที่จะคล้ายกันเกินไปนะครับ ส่วนหรือว่าจะเป็นแบบ drop ไคเซโดก็ได้แต่ในมุมของผมไคเซโดก็เล่นดีนะครับก็เลยแบบคิดว่ายังไงก็ต้องเอนโซลงคู่ไคเซโดไปก่อนนะเวลานี้นะครับลาเวียรู้สึกมันไม่ได้ impact อะไรขนาดนั้นแล้วยิ่ง เจอกับนิวคาสเซิลที่ถือว่าเกมรับวันนี้ไม่ได้ มีจุดดีอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าสมมติผมมองว่าเชลซีเนี่ยบุกไปเลยดีๆเนี่ยตั้งใจบุกแล้วจับตัวให้มันถูกฝาถูกตัวเนี่ยผมว่าวันนี้น่าจะชนะแบบไม่ยากเย็นขนาดนี้ไปแล้วนะครับก็นั่นแหละครับ ด้วยวันนี้มาเลสกาก็จัดตัวมาแบบนี้นะครับแต่ยังดีที่ชนะไปได้ก็ประมาณนี้ไปนะครับ ส่วน part เกมรับในวันนี้ผมว่าก็ยังไม่ค่อยนิ่งกันสักเท่าไหร่นักนะครับ โดยโควิลโฟฟาน่าเนี่ยก็ถือว่ามีจังหวะพลาดให้เห็นกันอยู่ส่วนซานเชสเนี่ยก็เสียวๆในบางครั้งอยู่นะครับ กุสโต้วันนี้ถือว่าเติมได้ดีทางฝั่งขวานะครับแต่ก็จังหวะขึ้นไปจะจบสกอร์เนี่ยควรจะเน้นมากกว่านี้นะครับเพราะว่ายิงแต่ละครั้งเนี่ยถือว่าปอกแป๊กมากๆเลย แล้วถ้าสมมติเกมมันไม่ขาดอะไรเงี้ยในเกมหน้าถัดไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะส่งผลต่อรูปเกมได้เลยนะครับสมมติเขากลับมาในเกมได้ในคู่แข่งนะครับแล้วตีเสมอได้เงี้ยมันทำให้โมเมนตัมมันพลิกได้นะครับถ้าแบบลูกที่กุสโตยิงหลุดไปในวันนี้โดนทีมที่แข็งกว่าเนี่ยลงโทษนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปส่วนทางเจมวันนี้เล่นทางแบ็กซ้ายผมว่าก็ยืนได้นะครับแต่ยืนแบ็กขวาดีกว่านะครับใช้คูคูเรย่าเหมือนเดิมนะผมว่า work ละก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับวันนี้เชลซีเนี่ยก็อาจจะ ไม่ค่อยพอใจกับการจับตัวในมุมของผมเท่าไหร่นะครับสำหรับมาริสกาแต่ก็โอเคมีพาวเมอร์อยู่ก็พอรอดตัวไปได้นะครับก็คงจะต้องเป็นอะไรประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าอินดี้แบบจัดตัวไม่ตรงที่ตรงทางสำหรับผู้เล่นอะไรประมาณนี้ไปนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลในวันนี้นะครับพูดถึงจุดดีจุดเดียวเลยที่ผมมองเห็นในวันนี้ของพวกเขาก็คงจะเป็นแดนกลางนะครับที่กิมาไรส์ โจลิงตันแล้วก็ซานโดโตนาลีเป็น3คนนะครับที่ผมมองว่าวันนี้ลงแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเป็นรองในแดนกลางมากนะครับตรงนี้ของนิวคาสเซิลแต่จุดที่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่เลยเนี่ยจะเป็น part เกมรับนะครับที่แดนเบิร์นยืนกับทางฟาเบียนแชร์ก็เป็นปัญหาเรื้อรังนะครับตรงนี้ของนิวคาสเซิลที่ ต่อเนื่องมาหลังจากที่พลาดในช่วงท้ายตลาดกับการจะไปเอามาร์คเกฮีแล้วไม่ได้นะครับก็เลยเนี่ยช่วงต้นฤดูกาลตอนที่ผมทำคลิปก็อาจจะยังไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับแต่พอเล่นๆไปในช่วงหลังที่ผมไม่ได้ทำคลิปมาเนี่ยก็ออกอาการให้เห็นนะครับว่าเริ่มที่จะมีแพ้มาเรื่อยๆแล้วนะครับกับปัญหาตรงนี้นะครับสำหรับทางนิวคาสเซิลก็ คงจะต้องฝืนๆต่อไปก่อนนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยจนกว่าสเวนบอตแมนจะหายเจ็บกลับมานะครับผมว่ากว่าจะแน่นเนี่ยก็คงจะตอนนั้นเลยนะครับในตำแหน่งคู่เซนเตอร์เนี่ยส่วนแบ็กสองข้างลุยส์ฮอลกับลิปลามินโต้เนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะครับพอไปวัดไปวาได้ แล้วก็อายุยังน้อยด้วยน่าจะเป็นแกนกับทีมไปยาวๆได้อยู่นะครับส่วนนิกโป๊ปประตูวันนี้ผมว่าก็ยังคงตามมาตรฐานของเขาได้ดีนะครับแม้ว่าเซนเตอร์จะมีปัญหาแต่เขาก็โชว์เซฟสำคัญเนี่ยไปอย่างน้อย 4-5 เซฟเลยนะครับในวันนี้ก็ยังคงโอเคอยู่นะครับ ส่วน part ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นจุดที่ผมว่าปัญหาลักษณะคล้ายๆกับข้างหลังเลยนะครับคือมีแค่อีซักคนเดียวแล้ววันไหนขาดกอร์ดอนไปด้วยอย่างวันนี้เนี่ยก็ทำเกมรุกแทบไม่ได้เลยนะครับฮาวิบานเนี่ยในเกมกับนิวคาสเซิลที่เขาตั้งแต่อยู่มาเนี่ยผมมองว่าเขาเหมาะกับการเป็น super sub ลงมาเปลี่ยนเกมมากกว่า นะครับพอมาเล่นตัวจริงเนี่ยผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยดีเท่ากับตอนเป็นตัวสำรองลงมานะครับอามิรอนก็อย่างที่พูดไปคร่าวๆแล้วว่าตอนนี้คือสภาพเขาดูไม่ค่อยได้แล้วจริงๆนะครับส่วนเจคอบเมอร์ฟี่ลงมาเนี่ยก็เวลา ก็พอมีนะครับแต่ก็สร้างอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับคือมันมีปัญหาหมดเลยนะครับในปีกข้างบนของนิวคาสเซิลตอนนี้ถ้าวัดคนที่ใช้ได้จริงๆเนี่ยมีแค่กอร์ดอนจริงๆนะครับที่ยืนตัวจริงได้นอกนั้นเนี่ยก็คงต้องลงตลาดในมกราต่อไปนะครับว่าจะไปจัดการกันอย่างไรต่อนะครับส่วนข้างหน้าในอีซักก็ต้องรอเขากลับมามั่นใจแหละครับช่วงนี้ คือเห็นได้ชัดเลยในช่วง ลูกครึ่งเวลาหลังนะครับที่โฟฟาน่าอุตส่าห์แจกให้แล้วแต่อีซักเอาไปดวลเดี่ยวกับซานเชสแล้วไปมัวแต่ยึกยึกยักนะครับสุดท้ายก็เลยนั่นแหละครับไม่ได้ยิงในจังหวะสุดท้ายไปก็เป็นจุดที่ถือว่าแสดงออกมาชัดเจนนะครับว่าเรื่องความมั่นใจของอีซักในชั่วโมงนี้มีปัญหาจริงๆนะครับก็ต้องรีบ เรียกฟอร์มกันต่อไปสำหรับศูนย์หน้าชาวสวีเดนรายนี้นะครับภาพรวมเกมก็ถือว่าเป็นประมาณนี้ไปนะครับทางฝั่งเชลซีก็ได้พาวเมอร์อีกแล้วนะครับเอาตัวรอดชนะไปได้อีกหนึ่งเกมในวันนี้นะครับก็ถือว่าการคุยหลังเกมพวกนี้ขอจบไปที่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนวันนี้นะครับอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลใครยังไม่นอนก็รอฟังกันได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงนี้นะครับถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ